อ้าวทุกคนปากมันกว้างขนาดนั้นเชียวเหรอวะ
息がとてもいいような夜だけどどよめきき。
ก็สวัสดีนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Roblox แมพหนีงูยักษ์นะครับก็จะเป็น map เกี่ยวกับการ obby นะมาเริ่มกันเลยครับ วิ่งเอ้ยโอ้โหไม่ทันอะไร <laughs> ไม่ทันตั้งตัวมันมาเลยครับโอ้โหตัวตัวใหญ่มาก วิ่งครับวิ่ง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  ใครที่อยากลองเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบการหนีนะ ตอนนี้เราวิ่งก่อนครับวิ่งกระโดดกระโดด โอ้โหตัวเรา <laughs> อวตารตัวเรามันขาสั้นนะโดดได้ต่ำมาก แต่เราวิ่งไวมากนะครับตอนนี้ซอยครับซอยขา ทางโค้งแล้วเฮ้ยทำไมมันมันอยู่ข้างจอแล้วเอ้ยมันอยู่ข้างจอมันอยู่ข้างจอแล้วแอะ แตกหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังมีอีกหนึ่งชีวิตชีวิตใหม่เกิดเรื่อยๆนะครับก็จะมีจุด save point สำหรับคนที่ตุยด้วยนะ วิ่งครับ เราจะไม่หันหลัง เราจะมุ่งหน้าต่อไป กระโดด แล้วคือตัวเราตัวนิดเดียว <laughs> วิ่งอย่างไวอะแบบโอ้โหดูดิเล็กพริกขี้หนูมาก ข้างหน้าเรามี ท่อนไม้กระโดดตรงนี้เดี๋ยวโดดอีกข้างหนึ่งมันโดดไม่ข้าม <laughs> ทางโค้งเดิมนี่ว่า นี่แหละเออรอบนี้ต้องผ่าน รอบนี้มันตามเราไม่ทันตามเราไม่ทันมันตามไม่ทันประตูอยู่ข้างหน้ามันตามเราไม่ทันหรอก เฮ้ย เอ้ย <laughs> เกือบไปแล้ววิ่งติดกำแพงโอ้โห หน้าสิวหน้าขวดมากเมื่อกี้ ต่อไปเราก็ทำการเดินข้ามแม่น้ำเพื่อมุ่งหน้าไปยังพีระมิดข้างหน้าครับ ไอตัวเมื่อกี้มัน จะตามมาป่ะเนี่ย <laughs> ตัวอย่างใหญ่อะโอ้โหน่ากลัวอยู่นะครับใครกลัวงูก็น่าจะช็อกได้เลยนะ เรากำลังมุ่งหน้าไปด้วยความเร็วที่ต่ำมากนะครับทำไมมันให้เราเดินช้าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าโอ้โหกว่าจะถึงดูสิเหมือนจะไม่ไกลแต่ก็ก็ไกลอ่ะ <laughs> ก็ขอฝากช่องเราด้วยนะครับช่องพาวพาวนะครับก็จะพยายามลงคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอะไรหลายๆอย่างนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ลงเกมครับก็จะพยายามลงให้บ่อยนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามไม่ได้ subscribe ก็กดได้นะครับเราจะเติบโตไปพร้อมกันนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เราลงลิฟต์อยู่ครับก็จะไปไหนต่อก็ไม่รู้นะ จะเจองูอีกเปล่าก็ไม่แน่อาจจะเจออีกข้างหน้ามีรูครับเหมือนจะมีบันไดกับกับจุด save point เฮ้ย <laughs> ตกใจหมด อยู่ดีๆมีคนมาข้างๆเฉยโอ้ว้าวข้างหน้าก็จะเป็นทางเดินที่มีหินไหลผ่านลงมาชนเรานะครับ ถ้าโดนก็น่าจะตายครับแล้วก็ลาวาข้างล่างก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับนั่นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำมีคนตกไปตุยแล้วครับ เฮ้ยเพื่อนมันตรงนี้มันตรงนี้ระวังระวัง เฮ้ยอย่าไปอย่าไป <laughs> ไปทำไม ตอนนี้คือเราขอดูสถานการณ์ก่อนนะ เพื่อนเราไปข้างหน้าแล้วครับ ไอ้เจ๊หัวล้น เฮ้ยเพื่อนมาแล้ว คนที่ตกลาวากับคนที่โดนหินชน ไอ้คนนี้เลยผมแดงเป็นไงต่อ เอ้า <laughs> อะไรวะนั่น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบโดนขอลบขอลบหน่อย ดีนะมันมันแบบชนกันไม่ได้ผลักกันไม่ได้ เอ้ย <laughs> ไม่ทันนะมันมันล่วงล่วงมาอย่างไวเลย ว่าไงเพื่อนเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> เจ๊ผมแดง รอบนี้เราต้องเราต้องผ่านไปให้ได้ เอ้ามีคนตายอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ตัวนี้แตกเป็นเศษเลยโอ้โห แตกกระจายหมดเลยครับ เราจะไต่ข้างไปครับ ขอหลบก่อน เอ้ยเอ้ยทำไมหินหินบางก้อนมันช้า บางก้อนก็ไว ตอนนี้ขอ speed ก่อน นึกว่าจะมีหินร่วงมานะครับเฮ้ยใครอะไรวะเนี่ย <laughs> เปิด เปิด ลงไป เฮ้ย <laughs> ตกใจหมด หนีหนีครับหนี มันมีกับดักด้วย ขอรอจังหวะ เอ้ย กระโดด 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 ข้างหน้ามี มีทางล่วงแล้วก็มีหนามข้างล่าง โอ้โห มีอีกแล้ว กับดัก เราจังหวะ กระโดด กระโดด อืมน่ากลัวมาก ขาก็สั้นอะคนขาสั้นก็อย่างเงี้ยเนาะ มันเกี่ยวเปล่าวะทุกคน ถ้าเราเอาตัวที่มันขายาวๆตัวสูงๆมา มันจะกระโดดเป็นอย่างนั้นไหม <laughs> อ่า ผมรู้แต่ว่าเราน่าจะกระโดดไวไปครับ รีบกระโดดเกินนะครับ ต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุดแล้วก็กระโดดข้ามนะ เรามาลองกันว่ารอบนี้เราจะกระโดดพ้นไหม กระโดด เป็นจังหวะกระโดด นี่แหละให้ใกล้ที่สุดแล้วก็กระโดด อย่างนี้สิวะ save point แล้วก็กระโดดอีก โอ้โห <laughs> มันกระโดดไม่ข้ามอีกแล้ว ต้องกระโดดให้ใกล้ที่สุดอะแบบยืนไปไปอันนั้นไง <laughs> กำลังจะอธิบายเลยล่วงอีกแล้วครับผม กระโดดขอบขอบครับ นี่ไง แบบนี้เลย ขอให้ไม่ล่วง อ่า กระโดด โอ้โห นึกว่าจะไม่ข้ามนะครับ ดูมันสูงๆไงไม่รู้ <laughs> อ่า save ก่อนนะครับ โอ้โห ข้างหน้าหนามมีเป็นพัน ก็โดดตรงนี้ เป็นจังหวะเป็น step นะครับ โดด อ้าว <laughs> กดไม่ติด <laughs> What the fuck? เราต้องมีจังหวะในหัวใจนะครับ เฮ้ย คิดอะไรดีๆออกแล้ว แบบนี้เลย กระโดด <laughs> เฮ้ย มันได้ผลด้วย เราเหลี่ยมเกมนะครับ เมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผล แต่มันก็ได้จริง <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ยากครับ ก็ถ้าเรามีจังหวะในหัวใจครับ เราก็จะข้ามไปได้นะครับ นี่ครับ หนีมัน โอ้ย โอ้โห ดีนะผมกดกระโดด เมื่อกี้ผมชอบกดกระโดดอะเวลาจะถึงเส้นชัยแบบจะข้ามอะถ้าไม่กดเมื่อกี้ร่วงนะครับ <laughs> ข้างหน้าก็มี save point สีเหลืองครับ อ๋อ นี่ครับ มีทางขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> โอ้ย เหมือนจะเป็นอะไรอะเขาวงกตเปล่าเนี่ย มีอะไรรูปปั้นอะไรวะ เอาเก็บไม่ได้เลยเลย เฮ้ย ทำไมวิ่งไวอะเฮ้ย งูมาอีกแล้ว งูขาว อ้าว ทุกคน อันนี้งงว่างูมันจะอมไข่ได้ยังไงอะปากมาเล็กนิดเดียว ทุกคนช่วยด้วย โอ้ย เกือบโดนฉก <laughs> น่ากลัวมาก และเราก็กลับมาเดินช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาซากใครตายวะเนี่ย ผีหลอกวิญญาณหลอนแน่นอน <laughs> มีคนตุยนะครับ ใครก็ไม่รู้ครับ เป็น prop นะ เฮ้ย มีจุด save ต้องการมากๆ จุด save สีแดง มันจะจบเมื่อไหร่เนี่ย มันยาวถึงแค่ไหน โอ้ มีคนตายกันแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลอนตาย เฮ้ย ใคร โอ้โห ใครมีขี่อะไรเป็นอาบังไหมเนี่ย มีน้ำตกข้างหน้านะ เฮ้ย เป็นทางน้ำ เฮ้ย อ้าวทุกคน งูมันตัวใหญ่ขนาดนั้นเชียวหรือวะ วิ่ง มันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งให้ไวดีวะ วิ่งให้ไว โอ้จะโดดแล้ว ข้างหน้านิดเดียว กระโดด กระโดด เกือบตาย เมื่อกี้สยองมากเมื่อกี้ นึกว่าหนัง horror ครับเมื่อกี้ แล้วผมว่ายน้ำเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยเนี่ยอะไรวะ เฮ้ย จุดชนะ เฮ้ย เราชนะแล้วครับทุกคน เย่เย่เย่เราชนะแล้ว ว่าแต่เพื่อนเรามันหายไปไหนหมด ไม่มีใครตามมาเลยเลย ใครมันทิ้งอะไรไว้วะ กูรู้มึงต้องอ่าน ไม่ใช่ละ <laughs> เอาแล้วไอ้ผ้าอาบังมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย มีของมีผ้าอาบังหนึ่งแล้วก็อะไรวะสปริงสี <laughs> สีแดงกับสีฟ้านะครับ มันน่าจะเป็น item นี่ไง เราเป็นอาบังแล้วทุกคน เราสามารถเหาะเหินได้ครับ ปกติเขาขี่เขาแบบขี่บนผ้าไม่ใช่หรอวะ อันนี้จับจับแล้วก็ลอยเลยครับ <laughs> ก็สามารถทำให้เราลอยได้นะครับ ก็อาจจะอะไรอ่ะ มันทำให้เรากลับไปดูคนเล่นที่ยังไม่ผ่านได้งี้เหรอ โอ้ ก็ ก็ดีนะ สำหรับคนที่อยากไปชมผู้เล่นว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างแล้วครับ แล้วก็จะมารีวิวสีแดงครับ เหมือนว่าเราถือสีแดงก็จะทำให้เราวิ่งไวครับเนี่ยครับ เราวิ่งไวขึ้นครับ ส่วนสีฟ้าวิ่งช้านะ ไม่รู้ว่าคืออะไรลองกระโดด โอ้ กระโดดสูงครับ สีฟ้าจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้น แต่มันโดดแบบหน่วงๆหน่อยครับ มันไม่ได้รวดเร็วอ่ะ มันอารมณ์ประมาณว่าเราอยู่บนดวงจันทร์นะครับ แต่เนี่ยดีสุดก็น่าจะเป็นอันนี้ครับ เพราะมันทำให้เราลอยได้ครับ เป็นอบังครับ สวัสดีจ้านายจ้ามีคน มีคนกระโดดอยู่ครับ อวตารกระโดดอยู่ครับ ตัวสีฟ้าเชียว <laughs> เฮ้ย มีตัวสีแดงครับ ไอคนนี้ อ๋อ เจหัวล้นตัวเวอร์ชันสีแดงครับ กดใครมาก็ไม่รู้ครับ น่าจะกดจัดอยู่นะตอนนี้ ตัวแดงเลยครับ ถ้าเราโดนหนามเราจะตุยเปล่าวะ เฮ้ย หลบก่อน ขอหลบก่อน น้ำลาวา เฮ้ย เรามาทดสอบกันว่าเราจะตายไหม อ้าว <laughs> ตายนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะชนะแล้ว แต่เราก็ยังตายได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย